Than me, if anybody coming gunning for my man.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมี reaction solo M V ลิซ่าอีกสองนาทีเรามาเข้าดาวพร้อมกันค่ะเอาแล้วค่ะเออแกมาแล้ว นี่คือเมลิซ่ามาตั้งนานแล้วตั้งแต่ดูดูดูแล้วแบบมาถึงตอนนี้อ่ะได้มาแล้วอ่ะใจมันเบิกบานอ่ะเออทุกคนค่ะเจ็ดเดือนแล้วคนรอมาสิเว้ยเออทุกคนขามาแล้วอ้ามาแล้วค่ะทุกคน ทุกคนขานมาแล้วอ่ะสี่สิบห้าสี่สิบสี่สี่สิบสามสี่สิบสองค่ะทุกคนสี่สิบสามสิบเก้าสามสิบแปดสามสิบเจ็ดสามสิบหกแล้วค่ะสามสิบห้าสามสิบสี่สามสามสามสองสามสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเออยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดเจ็ดอ้าทุกคนค่ะสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะมาเลยค่ะว้าวว้าว
내 뒷
โอ้
모습만 봐도 알 잖아.
ว้าว
어두
ว้าว
워질 때 분홍빛이 나 새 하 얀 조명이 날 깨우 면 번 쩍
เฮีย อ้าว้าวสวยมาก ว้าว โอ้สวยมากแม่โอ้โห
번쩍 세상을 흔들 어.
โอ้ว้าว สวยอีกโอ้ว้าวว้าวอ้า เฮียสวยมาก
What's my name? What's my name?
โอ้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 ว้าวเฮียอ้าวโอ้ my god
What's my name? What's my name?
โว้สวยมาก
머 리를 하얗게 비 운 채 시끄 러운 감정을 태울 래.
ไอ้เฮีย โอ้ โอ้ โอ้
Burn burn burn.
โอ้ my god
그 때 난 네 갈증을 해 소할 샴페인
โอ้โห ไอ้เหี้ยสวยมากสวยมากลิ ซ่าโอ้
Sip sip 나를 들이켜. 그 래도 저 높이 내 body 받 들어.
โว้ โอ้โห
Want you to ring the alarm.
สวยมากนี่ไงนี่ไง
세 상에게 알 려 내 이름 에 다 입 맞 춰.
ว้าว เหี้ยสวยจัง โอ้ โว้
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
เออ โอ้โห เหี้ย
Oh,
โอ้โห
알 잖아 attitude.
เหี้ย
뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
โว้
Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
โว้โอ้เหี้ย โอ้
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
อุ้ย เหี้ย สวยมาก เพลงปังมากโอ้เลิศ
Oh, 알 잖아 attitude. 뭐 더 어쩌라고.
โอ้ โอ
The loudest in the room.
้ โอ้
Baby, get the microphone, put it on speaker.
โอ้ แต่ผม สร้างสกิปโอ้โหเป็นด้วย
I said I can't hear you, so you need to speak up.
โอ
Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier.
้ เหี้ย โอ้
There's nothing scarier than me.
โอ้ my god
If anybody coming, gonna for my man.
ว้า ว
Gotta catch a case, gun up in my hand.
ว้าวว้าว
Bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks in my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세 상에 게 알려 내 이름에다 입 맞 춰.
ว้าว ว้าว โอ้โห ลูกสาวแม่
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้ โอ้
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
สวยครับ โอ้
Oh, 알 잖아 attitude, 뭐 더 어 쩌라 고.
โอ้โห เนี่ยสวยมาก
The loudest in the room.
โอ้
Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
อ้าวสวย มาก เดี๋ยวเริ่มมี
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ
Oh,
้
알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고.
โอ้ ขาเออ
The loudest in the room.
เออยังไงยังไงยังไง
누구와도 비교 못해. 그래 봤자 you gon' still love me.
อุ้ย สดใส นะ
You need some L A L I S A.
โอ้ โห
지금 너의 두 눈앞에 서 있 는 내 이름을 기억해.
สวยมาก ครับสวย มาก
Love you some L A L I S A.
โว้ โว้โว้นี่
You cannot see me 어떻게 하 는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat.
โว้ โอ้ โอ้
Being the greatest of all time in fantasy.
เนี่ยโอ้
새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. Lalisa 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 하 늘 위 당당해.
โอ้ มีพลังมาก
Lalisa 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 저들은 날 원 해.
ทุกคน จ๋า โอ้
Lalisa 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 catch me if you can.
โอ้ เนี่ยชุดนี้ไง
Lalisa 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 Lalisa.
สวยมากครีม โอ้
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
สวยมาก โอ้
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌 라고.
โอ้เนี่ยชุดนี้สวยมากเนี่ยไง
The loudest in the
โอ้ my god
room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
เนี่ยโอ้ โอ้
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
โอ้เนี่ยผมโอ้
Oh,
ทรงนานอยู่นะ
알 잖아 attitude
เออยังไง
뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
เอ อ เออสวย จบแล้ว สวยมาก มาก สวยมากไอวีปังมาก จบแล้ว มึงเลิศมากเมื่อกี้อ่ะรูดเสาอ่ะ คุณร้องดังไหมแต่โอ้ my god ทุกคนคะ จะดูครั้ง โอ้สวยมากแบบสวยมากอ่ะสวยแบบ มีรูปเสา มีชุดไทย มีความแบบ โอ้เลิศเราจะฟังอีกครั้งโดยการใช้หูฟังนะคะ ดือแต่เราทรงผมเราต้องว่าจะมีมากกว่านี้ แต่ก็เลิศดี ไม่แต่ว่าต้องโดนด่าแน่เลยว่าเพลงมันเซลาลาลิมันดูมีความอียิปต์อินเดียแต่ดนตรีไทยยังหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหน แต่แบบปังบอกเลยว่าปังมาก ที่สุดที่สุดค่ะทุกคน แต่ยังไม่เจอลุคที่มันแบบเลิศๆมากอะแต่ก็เลิศดีอยู่มาจะมาดูครั้งดูการใส่หูฟังค่ะมันจะได้ได้ยินบีชของมันด้วยค่ะมาค่ะ โอ้เนี่ยชอบเลยนี่ นะ โนเกโนเนเนกาเนกาชินา
내 뒷모습만 봐도 알잖아.
สวยมากนี่
어두워질 때 분홍빛이 나.
ยา
새하얀 조명이 날 깨우 면 번쩍번쩍 세상을 흔들어.
เนี่ยชอบ พระเจ้าพระเจ้าอย่าได้ดูตาได้ ลาลา ลาลาลา
What's my name? What's my name?
ลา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 เนี่ย what's my name what's my name
What's my name? What's my name?
อ่ะ ลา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 
머 리 를 하 얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래.
what's my name เนี่ย
Burn, burn, burn.
สวยมาก
그때 난 네 갈증을 해소할 샴페인. Sip, sip 나 를 들이 켜.
ก็ถ่ายไกลไปไหมแต่เลิศโอ้สวยมาก
그래도 저 높이 내 body 받들어.
เอ
Want you to ring the alarm.
อจะได้ฉากผับวะ
세상에게 알려 내 이름에 다 입 맞 춰.
เนี่ยเนี่ยชอบชอบมาก สวยมาก
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
เซลาลา
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
ลา ลา เซลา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 
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어 쩌라 고.
เซโน
The loudest in the room.
เจอ เจอยู
Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
อ้าสวยมาก
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
ลา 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 ลาลา
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고.
ลาลา ลา ลาลายู
The loudest in the room. Baby, get the megaphone, put it on speaker.
เพลงมัน จอดเนี่ยมันเลิศ
I said I can't hear you, so you need to speak up.
เนี่ย เฮ้ ยชอบ
Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier.
โอ้เล็บใหญ่ เอ
Promise there's nothing scarier than me.
อ
If anybody coming, gonna for my man, gonna catch a case, gonna be my hand.
เนี่ย ชอบ
Bam, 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 hit after hit, the rocks in my wrist, so I call him the Flintstones.
ชอบ มากนี่ ชอบมาก
Ring the alarm, 세 상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
เนี่ย โอ้ อ้า
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
เนี่ยเซ
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
ลาลิส ลามิลาลิส ลามิ เซลาลิสลามิลาลิสลามิ
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라 고.
ว้า อิสลาวะ
The loudest in the room. Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
ว้า เนี่ยรอด เซ
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
ลาลิสลา มิลาลิส ลามิ เซลาลิสลามิลาลิสลามิ
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라 고.
แกนะวะ อิมาเซ
The loudest in the room.
ลา อีแกจะไปจ้า
누 가 와도 비교 못해. 그래봤자 you gon' still love me.
เนี่ย สดใส
You need some L A L I S A.
สดใสแบบงงๆเนี่ย
지금 너의 두 눈앞에 서 있는 내 이름을 기억해.
เนี่ยสวย ดู ง่ายมาก
Love you some L A L I S A.
สวยมาก เนี่ยเนี่ยดูเนี่ย
You gonna see me 어 떻게 하 는지 다 보여줘 도
โอ้
태국에서 한국 거쳐 여기까지 went for the throat. Being the greatest of all time in fantasy.
โอ้
새까만 핑크빛 왕관 belongs to we.
ย
Lalisa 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 하늘 위 당당해.
สวยมาก
Lalisa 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 저들 은 날 원해.
โอ้ เอ อเพลง
Lalisa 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 catch me if you can.
แบบไม่หนักมากแต่ฟังเข้าถึงง่าย อ้าว
Lalisa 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 Lalisa.
เออ
Say Lalisa love me, Lalisa love me.
ใช่ แค่
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
เนี่ย จะหลับลาจะหลับ
Oh, 알 잖아 attitude
จะลาจะหลับลาจะหลับ
뭐 더 어쩌 라고. The
จะ
In the room.
อิสราเอลมาเนี่ ย
Just say Lalisa love me, Lalisa love me.
ว้าวว้าวว้าว
Call me Lalisa love me, Lalisa love me.
เดลาลิซาลาลิซาลามี
Oh,
เดลาลิซาลามีลาลิซาลามี
알잖아 attitude 뭐 더 자 고 The loudest in the room.
ว้าวเอ้ยเอ้ย ว้าว เนี่ยโอ้ ลู เซลาลิซาลามีลาลิซาลามี มันตัชค่ะทุกคนมันตัชมากสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมา reaction เพลง Money ต่อจากเมื่อกี้ Lalisa เราจะมา reaction เพลง Money เพลงที่สอง มาเลยค่ะ หนึ่ง สองสามด้วยเสียงหูฟังเพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงนะคะ ไป มาฟังกันค่ะ มาค่ะหนึ่งสองสาม
It's the end of the month and the weekend. I'ma spend this check, everything on me, yeah.
เออฟังค่ะ
I'ma tip myself, I'ma spend it on myself.
เออมีความ
I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on myself.
อินเตอร์มาก
Check, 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 check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made a hundred bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph. Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels.
น้องร้องเพลงเพราะมาก
Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me.
แต่ร้องเพลงได้เพราะมาก
I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this work so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
เลิศ
Everyone silent.
เสียงตัง
Listen to my money talk, spend how I like it. Yeah, everyone know what I mean, mean. When it's a green, when it's a green, that mean go.
เลิศ
Give me what the hell I want.
เลิศ มากค่ะ
Give me what the hell I want. Check the money making bank account number. That's that shit that's never getting bounced on your bitch. I do the money dance. I just made a hundred bands. When the stars say sign for it, I'ma leave my autograph.
เออเออ เนี่ย
Dollar bills, dollar bills, watch it falling for me. I love the way that feels. Dollar bills,
แต่ร้องเพลงได้เพราะมาก
dollar bills, keep on falling for me.
เนี่ยเสียงสูง
I love the way it feels. I came here to drop some money, dropping all my money, drop some money. All this work so yummy, yeah. Twerking, twerking when I buy the things I like. Dollar, dollars dropping on my ass tonight.
เสียงกดตังชอบมาก
Drop some money, dropping all my money.
ให้เบรก แดน
Drop some money, all this work so yummy, yeah.
เบรกแดนเหรอ
My money moves, money I choose. Leave my shoes, walking on you.
โอ้เบรกแดน
My money rules, my money moves, money I choose.
Watch out my ones yes, dollars be dropping on you, you, you.
เบรกแดนเลิศ มาก โอ้ย
Dropping on you.
เบรกแดนเลิศมากเบรกแดนเลิศมาก
Dropping on you.
ตาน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 เบรกแดนเลิศมาก I love you สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายเพลงปังมากไปปังดูด้วยนะบ๊ายบาย